นี่แฟนพี่นี่ ฮะแม่นี่เจ็บหัวไหมแม่ ผมยิกเจ็บหัวไหม โอ้ถ้าได้แต่งงานกับคนเฒ่าสบายเลยเด้อ มีเงินเดือนกินแล้ว เดือนละตั้งเจ็ดแปดร้อย โอ้แม่ยายนี่ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณรุ่นแรกเลยเด้อนี่ ไม่ใช่หนังแกฟันไม่เข้านะนี่ ไม่ใช่หนังเหนียวดอกฟันก็ยื่นออกมาทางหน้าดิ ว่าไปหาเรื่องสกูจะมีเท่าวัน นะ แม่ถ้ามีซุ้มนี่ยังกัยี่สิบคนกูย้ายบ้านหนีเลยเด้อนี่เด้อ ที่แม่เป้งกู นี่แหละคนที่คบกันได้ก็แบบนี้นะดูเถอะนี่ <laughs> เออเขาท่าเนาะกินเป๊ปซี่ขวดสีขาวเนาะ นั่งดีๆเดินกับพวกรอด
ไป
โอ้อีแม่เป้งกู แหม ยานพวกปันกล้วยงอม โอ้ยถ้ารู้ว่าคนหลายอย่างกันนี่ฉันไม่มาเล่นดอก ฉันอายเขา
ไป
อาใครจะตีกันก็รีบตีนะครับวัยรุ่นเพราะว่าขณะนี้อปพลไม่มีงานทำครับ
โอ้ยปากหาเหตุ
เอาจริงๆเราเดินจีบอกใครดีนะบ้านเองเนี่ยดีนะไม่มีเรื่องไม่มีอะไรไปเล่นดูดอนไม่มีเรื่องดอก มีแต่เหล้าเกี่ยว โอ้ยแม่ครัวมีแต่คนงามๆด้วย ตำสุมนี่แม่เอ้ย นี่กาผมขอวัดมีกินเรื่องกระดำสูงเบิ้งหน้ามาขายโป่งนี่ ฮะ นี่ขายเจียวเจียว
ได้รางวัลไหม
เอออยากได้
ถามหาจ่าสิบเอกสุดใจสิ
จ่าสิบเอกสุดใจเดี๋ยวให้กูร้องก่อนก่อน เอออยากฟังเพลงไม่เอา อยากฟังตบมือจังนิดดู ตบหลายโพไม่ร้องหัวกันนะผม โอ้ยเมื่อคืนนี่เล่นหนองอย่างงามรางวัลดีเด้อทาน้ำลงไป ได้สองพันห้าฉันลงไปสองชั่วโมงกว่ามานับดูขาดอยู่เก้าร้อยกว่าจีพอพัน
เอ้าขาดขักโคตร
และซ้ำแม่น้ำโอ้ยเมียผู้ใหญ่บ้านเปิดหน้าต่างควักมือไว้ไว้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแล้วเด้อกูพอจะไปถึงเท่านั้นเดี๋ยวไอ้นายยุทธรองสมาบ้านกูที่นอน ต้องมี นางเชื่อบ้านพี่ไหม
โอ้ยเจ้าชู้ประตูผี
นั่งอย่านั่งแบบนี้เด้ออย่านั่งแบบนี้ออกลูกยาก ต้องนั่งแบบอีนางคัตมาพรวดเดียวเลย ต้องมี สักวัน คงมี สักวัน สองวันสามวัน สี่วันห้า วันหกวันเจ็ดวัน
เอา กระเทินตลอดมันครบร้อยวันใส่กดลุก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับคุณพี่จันแก้วจันแก้วนะ
ขอบคุณเจมาก ขอบขอบคุณพี่แหยมครับ
ขอแหยมยโสธร
แหยมแย่ครับ
ไป
โอ้ยพวกขายที่ได้นะ
โอ้ที่ดินแล้ว
เฮ้ยขายที่นอนเก่าได้สามร้อยกว่า
เอา
เมียเยี่ยวรถ ขอบคุณท่าดีตั้งแต่ฮะ ถูกต้องใช่ไหมอย่าโกมหลายถวายท่วงเถอะ โอ้ยนมพอพันลูกฟักเลยเว้ย น่าเลี้ยงลูกเป็นปกคอกเถอะโนแกนี่เนาะ นี่ก็เด็กแล้วคนดี ยังนอนตามพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้ บางออดที่สุดอาวรณ์เพราะความคุณอ่อนไม่สบาย
เอ
อะไรพ่อเราว่าเวล
มอบเพลงนี้ให้แก่นะครับจ่าสิบเอกสุดใจและก็คุณจันแก้ว
ฝรั่งมาดูลิเก
คุณสาขาณ
เจ้า
สกลนครนะเป็นพิเศษให้นะ
อย่าวายคิดกังวลยังรักมา มนไม่มีเสื่อมคลาย ได้แอบคุณไอ สัญญาไปได้ไปทำได้ นวล ฝรั่งงงแบบทีนี้ ไม่รู้ว่าพูดอะไร no no นอนเถิดน้องนอน น้องย้อนอย่ากวน พี่ ไม่มีเปลวันที่จะมาแกว่งไกว ตัวโตโตเท่ากันโอ้จอมความเจ้าอย่าตัดสายหาย อย่ามัวอะไรคนเอ่ยคนใจเจ้าจะได้ อาวรณ์
กราบขอบคุณสูงสำหรับคุณแม่นะที่เป็นรางวัลน้ำใจมอบให้กับรักไทยนะครับดาวตลกประจำทีมงาน
รักนะคนเฒ่าง้อ นี่ก็ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณเด่น ที่จะเอาสายใจมาสามเล่
โน่นข้างหลังข้างหลังโน่น
กอบ ใจเจ้านอน
ตรงหน้าเวทีด้านหลังเลยโอ้
สวดมนต์ให้
เสื้อแดง
พรคุ้มครองวันอ่อนให้เจ้านอน ฟัน ด
ได้รับรางวัลจากน้อง
ี
นกหวีดนะน้องนกหวีด เป่านกหวีดตั้งแต่เย็นแล้ว ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจกับน้องนกหวีดนะเห็นเป่าตั้งแต่เย็นและเนื้อคู่ของรักไทย
เอา ขอบคุณมาก ว่าคิดว่าจะขาย จากก็ใคร
แน่
เอาอีกแล้วกูที่นี่เลย มาแล้วรถขายสับปะรดก็เอาองุ่นมาเลย โอ้ยมาขอดูดปลากินละกู
ฉันลม
เออเดี๋ยวไปเจอกันนะ ดีเลยเองไม่ต้องไปติดหนี้ติดสินกัน เดี๋ยวตอนเช้าจะถามทวงค่าเราอีก
ตัด
โอ้ย เลี้ยงเที่ยวเว้ย เอามาเอาไงอายเขาดกดินเนาะ คนอย่างไหลให้มาเอา
เอาตรงนี้แหละ ให้มันเลี้ยวไปซะ
เออ เอาแต่จะให้ก็ให้เถอะแม่มือเย็นจอยพ้นออกจากเมนใช่ไหม
ไม่เต็มพ่อเก็บ
จ้าจ้าจ้าพอแล้วพอแล้ว เอาจะขอตั้งทีเถอะวะเขามีพ่อมีแม่มาขอตั้งทีวะ เกิดฉันท้องแกยีราพิชชอบมา ฮะเอาเลยนี่มันที่ถูกนี่บอกให้เอาเลยบอกแล้วเอาที่น้าฟ้าเอาไปให้ลูกให้เต้าอมกัน
บ้านไหนก็เคยอมโดเรมอน
โดเรมอน เอาไปเจอไอ้ขอบคุณมากเด้อมีรางวัลมาจ้าฉันเป็นคนกตัญญูก็ยิ่งช่วยพ่อช่วยแม่เด้อ
ครับ
ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
เงี้ยว
อย่าเอาไปแก้แค้นอยู่หกหก ซื้อหกหกนะเชื่อไหมตั้งร้อยหนึ่งอ่ะถูกแล้วนะไปเอาเจ้ามือเขาไม่จ่าย
เอาทำไมเล่า
เขาหาว่าหกตัวหลังน้อยกว่าหกตัวหน้า
มึงไม่ยอมจับเลขมึงจะได้ถูก
รับหาอะไรแล้วเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเด้อขอบกราบนมัสการท่านเจ้าวาดก็ดีเนาะถ้าไม่มีท่านงานนี้ก็คงไม่ได้มาเนาะ ฉันเองมีชื่อณนครถ้ำแห่งนี้ฉันชื่อว่าหัวหมูหมี นามสกุลดีหมา ดีหมาเด้อไม่ใช่หีหมา รับราชการกับกษัตริย์ผาธมินบัดนี้องค์ผาธมินเป็นพระมหากษัตริย์กระหายศึกชอบทำศึกทำสงครามฉันยี่เล่าให้ฟังเมื่อห้าหกเดือนที่ผ่านมาไปทำศึกมามีชัยชนะฉลองเจ้าเฮ้ยสงสัยพระองค์ในกี่เมาเราเข้าไปหาได้เสียนางทาสในนามของกันนิกาบัดนี้กันนิกาท้องขึ้นมาแต่พระองค์ไม่เคยสนอกสนใจกันนิกาเลยเอาแต่เรื่องการรบการศึกสงครามพี่น้องเอ้ยถ้าฉันมีปืนนะถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ฉันมีปืนนี่ฉันจะซื้อปืนนี่สิบหกเลยถ้าองค์ผาธมินมาฉันจริงๆเนี่ยมันต้ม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 เลย เจ้าฉันทำไม
ไม่ต้องร้อง จะร้องทำไม
ขอเปลี่ยนสายสะพายเบอร์ วันนี้เล่นใกล้เมนแต่งตัวชุดลายงาม
เอางามอยู่แล้วเอาอภินันทนาการจากน้องๆมือ มือกอง
ลายงามคือลายกระโลงเย็นแต่เนาะ แล้วแล้วแล้วอะไรอยู่บนหัวนั่น
หัวหมอน
หัวมอนนี่มันทำไมคือโกรธใส่กระดูกใช่หรอ
ปากไม่เป็นมงคล
แล้วแล้วอะไรเนี่ยขาวขาวพึบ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 อยู่ข้างบนน่ะ
ขนนก
โอ้ยทำไมคือดอกอ้อยตะบาด อ้าว
เจ้าว่าไง
อ้าวเจ้ามาอีกแล้วโอ้ยเจ้ามาก็เสียเงินอีกแล้วกูนี่
เจ้าอะไร
สาธุข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายปัจจัยเหล่านี้ขอให้กุศลผลบุญให้ข้าพเจ้าได้รับแต่เพียงผู้เดียวใครจะเป็นยังไงช่างคุณพ่อคุณแม่มัน
ไอ้หมี
อะไร
มี กูไม่ใช่เจ้าอาวาส
เอาเจ้าอะไรล่ะ
ทำอย่างนี้ไม่ถูกใจกู
ทำไม
ถ้าผิดใจกู
หืม
กูไล่ออกจากงานมึงไปทำกินอะไรวะ
นี่ โอ้ไปทำงานใหม่ก็ได้
งานอะไร
ทำงานงานเดินเงินดีมีหีให้ดู
ไอ้หยาบ
อยากจะไหน
งานอะไร
งานเดินเงินดีมีหีดูงานเดินก็เดินเลี้ยงงัว
เออ
งานดีมีเงินใช่ไหมเงินดีนี่เงินดีก็ขายงัวเดียว
มันดีมันดีเออ แล้วดี
ก็หีงัวเดียว เอาอย่าอย่าอย่าไปเที่ยว
เวร
จริงๆคำว่าหีนี่ไม่หยาบหรอก
ไม่อยากยังไง
อ่าเป็นภาษาบาลีตรงนั้น
ว่าได้ยังไง
พระยังสวดเลย
สวดยังไง
เอาจริงๆเลยฟังพระเออพระสวดอย่างนี้อสังไคโตอสังไคตังอสังไคโตอสังไคตังหิโตหิตังเบิดวัน แล้วแล้วอะไรไอ้ท่อนสุดท้ายดิ
หรือไทยยังไง
สวาคาโตวินยูหี
จริงๆของมันเออไม่หยาบนะพ่อแม่พี่น้อง
ครับครับ
อี เป็นคำบาลี
บาลี
เอาถ้าอย่างนั้นไอ้หมี
นะ
คนที่มาดูลิเกก็พกคำบาลีมาทุกคนเลยสิท่าน
พกพกบาลีกันมาเติร์เติร์เลย นี่พระองค์มีเรื่องอะไรไว้ยังไงวันนี้
ไอ้หมี
ฮะ
มึงก็รู้ดีว่ากูกษัตริย์พอธมินเป็นกษัตริย์นักพัฒนา
นี่ นักพัฒนาทำไมหน้าบ้านเป็นกระลูกเมือด ใครเอาหินคุกไปสร้างห้องน้ำนี่เหรอ
มึงจะโทษกูไม่ได้จะโทษอบต
โทษอบตได้ไหนอบตเขาไปลงน่ะช้างผู้ช่วย
ทำไม
ชอบขนหินไปสร้างห้องน้ำ ดูไหมใครมึง
ใคร ฉันชอบทำศึกทำสงคราม
นี่
ซึ่งมีอยู่หนึ่งดินแดนชัยปราการ
โอ้
ตกตั้งเป็นเมืองท่า
ทำไมพระองค์
ทุกปีจะตรงข้างบรรณาการแต่ปีที่ผ่านบรรณาการมันไม่ส่งมันเป็นเพราะอะไรหัวหมูหมี
โอ้ปีนี้ฝนมันแรงสงสัยว่าเขาเขายากมากแพงอาจจะไม่ได้มรรคผลอาจจะไม่ได้ส่งเครื่องบรรณาการให้พระองค์
มันจะเป็นไปได้หรือ
เป็นได้
แต่ถึงอย่างไรข้าไม่เชื่อ
ทำไม
ข้าต้องการเดินทางไปพิสูจน์ด้วยตนเอง
โอ้
แต่การไปในครั้งนี้
ทำไม
ฉันจะปลอมตัวไปแบบจารบุรุษ
จาระบุรุษ
อืม
เอเป็นจาระบุรุษเนี่ยเป็นยังไงพระองค์
ถ้าปลอมตัวไป
นี่
เราจะปลอมตัวเป็นคนประเทศไหนดี
เอเอางี้เป็นคนประเทศไต้หวันไปไง
มึงพูดภาษาไต้หวันเป็นหรือเปล่า
เป็นไรไม่เป็น
สวัสดีภาษาไต้หวันพูดกันยังไง
หีห่าว
ไอ้เบ้
อะไร
เขามีแต่หนีห่าว
ถ้าบ้านหาไม่มีหนียืนเฉยเลย
ไม่เอาเอาคนในประเทศไทย
เอาเอางี้ก็แล้วกันเด้อเมื่อตอนเย็นเนี่ยเชื่อไหมไปซื้อขนมกิน
อืม
เอาจริงๆนะเขาซุ่มซุ่มพวกวัยรุ่นนะที่มาช่วยงานนี่นะ
ผมมาจากกรุงเทพ
พอมาจากกรุงเทพคุยกัน
เขาคุยกันยังไง
เคยได้ข่าวว่าลิเกคณะดอกไม้มิ่งเมืองลิเกด่านขุนทดเล่นดีจังว่าไอ้สัตว์เลยว่าไงแล้วไอ้นั่นก็เลยบอกงั้นกูไปดูด้วยว่าเฮียว่าล่ะ
มันด่ากันหรือเปล่า
อ๋อจริงๆสงสัยนั่นจริงชื่อไอ้สัตว์ใจเฮีย
แล้วจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร
เปลี่ยนชื่อให้พระองค์ชื่อไอ้สัตว์ดีไหมพระองค์
แล้วมึง
เฮียไง
เอารีบไปไวเอารีบไปไว
เชิญพระองค์
ทหารไป
ตามพระบาทที่
สู่ชัยประการทหารเลยอย่าช้าเลยนั่นสู่ชัยประการนักฉันตั้งใจ